ลูกเธออะเรียนจบปริญญาโทเหมือนลูกฉันไหม
หัวมันไม่ดี เรียนต่อโทคงไม่ไหวหรอก
ฉันก็ว่าแหละฉันก็ถามไปงั้นแหละลูกเธออะไม่เคยสอบได้คะแนนดีเหมือนลูกฉันจะจบปริญญาโทได้ไงเนาะ โอ๊ต ใช่โอ๊ตไหม
อ้าวฟ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
อืมดีใจจังแต่ว่าโอ๊ตไปทำอะไรมาทำไมดูแก่ดูโทรมแบบเนี้ย มาซื้อทีวีเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกพอดีมาเดินเล่นรอลูกนะ
อืมเออพูดเรื่องลูกก็ดีแล้วโอ๊ตจำลูกฝ้ายลูกฉันได้ไหม เนี่ยเขาเรียนจบปริญญาโทแล้วนะ
อืม
พอเขาเรียนจบปุ๊บนะเขาก็ได้งานปั๊บเลยเนี่ยเขาเป็น super sales อยู่ร้านนี้แหละ
อืม
เงินเดือนบวกค่าคอมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเขาได้หลายหมื่นเลยนะแล้วเขาก็แบ่งเงินให้พ่อกับแม่ใช้แล้วที่ฉันมาวันนี้รู้ไหมมาทำอะไร คือลูกฉันน่ะเห็นทีวีที่บ้านทั้งเก่าทั้งเล็กก็เลยบอกว่าแม่ไปที่ร้านนะไปเลือกดูทีวีจอใหญ่ๆรุ่นใหม่ๆเลยเดี๋ยวลูกฝ้ายเขาจะซื้อให้ อย่างนี้แหละเนาะมีลูกดีมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเธอว่าไหม
ใช่ ฟ้านี่โชคดีนะที่มีลูกเก่งๆแบบนี้เนี่ย
จ้าเออ ว่าแต่เธออะลูกเธออะเรียนจบปริญญาโทเหมือนลูกฉันไหม
โอ้โห ลูกฉันน่ะเหรอหัวมันไม่ดีเรียนต่อโทคงไม่ไหวหรอก
ฉันก็ว่าแหละฉันก็ถามไปงั้นแหละลูกเธออะไม่เคยสอบได้คะแนนดีเหมือนลูกฉันจะจบปริญญาโทได้ไงเนอะ ว่าแต่ลูกเธอทำงานอะไรล่ะ
ก็เยโปมันจบแค่ปริญญาตรีมันก็เป็น
อ้าวพ่อมาแล้วเหรอคะไหนบอกว่าจะไปเดินเล่นก่อนไงคะ
โอ้โหพ่อเดินจนเมื่อยแล้วเนี่ย อ๋อนี่น้าฟ้าเพื่อนพ่อสมัยเรียนอะ
อ๋อสวัสดีค่ะนะฟ้า
สวัสดีจ้า หนูโปะเขาทำงานที่นี่เหรอ
ค่ะ
รู้จักฝ้ายไหมลูกนะเขาทำงานที่นี่นะเขาเป็น super sales รู้จักไหมจ๊ะ
อ๋อฝ้ายเหรอคะรู้จักสิคะ
นั่นแหละลูกน้าเองเขาเรียนจบปริญญาโทเขาก็เลยได้งานดีๆแล้วเนี่ยหนูโป๋จบแค่ปริญญาตรีก็คงเป็นได้แค่พนักงานทั่วไปแหละเนาะ แล้วเนี่ยเงินเดือนพอใช้ไหม
คือ
อืมแล้วก็คงไม่มีแบ่งให้พ่อใช้แล้วเนาะ ดูจากสภาพแล้ว แค่ไว้ใช้เองก็คงจะไม่พอใช้ ก็ต้องลำบากหน่อยเนาะเรียนมาน้อยอ่ะ อุ๊ยเดี๋ยวนะสงสัยลูกฝ้ายโทรมาขอรับโทรศัพท์ลูกก่อนเนาะ
นะเขาเป็นอะไรอะคะพ่อ
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่สนใจเลย
แม่อยู่ในร้านแล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูกเนาะ
แม่อยู่นี่เอง <laughs> เป็นยังไงบ้างแม่นี่เลือกรุ่นที่ชอบได้หรือยังคะ
อุ้ยแม่ดูไว้เนี่ยตรงนั้นน่ะเครื่องใหญ่ๆจอภาพมันสวยมากเลยนะ
ได้ค่ะแม่ อ้าวคุณพ่อสวัสดีค่ะ แม่คะนี่คุณโป๋ค่ะเป็นเจ้าของร้านนี้เองส่วนนี้ก็คุณโอ๊ตเป็นพ่อของคุณโป๋ค่ะ คุณโป๋คะนี่แม่ฝ้ายค่ะ
โลกมันกลมจังเลยเนาะฟ้าว่าไหม
จ้า
แม่คะคุณโป๋คนนี้แหละค่ะที่ฝ้ายยกให้เป็นไอดอลของการทำงานฝ้ายเลยคุณโป๋เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยนะคะนี่ขนาดฝ้ายเรียนจบป.โทมาฝ้ายยังต้องมาเป็นลูกน้องของคุณโป๋เขาเลยค่ะ ยิ่งด้วยเรื่องประสบการณ์การทำงานแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ฝ้ายนี่ไม่ได้เสี้ยวของคุณโป๋เลยค่ะแม่
จ้า
แต่หนูฝ้ายก็ทำงานเก่งกันนะ จะเรียนจบสูงหรือไม่สูงเนี่ย มันก็ไม่สำคัญเท่าความถนัดของแต่ละคนหรอก และยิ่งประสบการณ์ ก็มีส่วนสำคัญพอๆกัน ถ้าจะให้ลุงมาเสนอขายสินค้าเนี่ยลุงก็คงพูดสู้หนูฝ้ายไม่ได้หรอกจริงไหม
ขอบคุณค่ะ
คุณน้ามาดูทีวีใช่ไหมคะตามสบายเลยนะคะ
เออนี่โป๋
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วยลดราคาให้เพื่อนพ่อหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีของแถมอะไรเนี่ยก็แถมให้น้าเข้าไปเลย
ได้สิคะพ่อเดี๋ยวพ่อไปรอโปที่ห้องก่อนนะคะเย็นนี้โปจองโต๊ะไว้ที่ร้านอาหารจีนค่ะเดี๋ยวโปทำงานเสร็จแล้วไปรับแม่ไปกินข้าวกันนะคะ คุณน้าคะตามสบายนะคะเดี๋ยวโปขอตัวทำงานก่อนฝ้ายฝากด้วยนะ
ได้ค่ะคุณโป๋
ไปค่ะพ่อ
ขอตัวก่อนนะ
จ้า
สวัสดีนะคะ
ดีจ้า
อ้าวแม่ นี่เป็นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าแม่หิวข้าวจนจะเป็นลม โอ๊ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝ้ายพาไปกินข้าวหน้าร้านมีร้านอาหารอยู่ตามแม่ไป
จ้า
อย่าเพิ่งเป็นลมนะแม่นะ
จ้า
ฝากติดตามด้วยนะคะ ชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยค่ะ